รอด้วยรอด้วยดิโหไปไหนอะ
ใส่โล่ได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่เกี่ยวเขาว่ายน้ำไม่เกี่ยวกับโลกไง
ไม่รู้เท่เลยทั้งเสา
เดี๋ยวก่อนพี่
โดนแน่
เฮ้ยมันใส่หัว
เสกไม่เอาเอวมา
จริง
ธนูใส่ได้เหรอเสก
หัวไม่เกี่ยวกับความเร็ว
อย่าใส่ธนูอย่าใส่
หัวไม่เกี่ยวกับความเร็ว
เสื้อเก่ง
สกีไม่เกี่ยวแค่มืออย่างเดียว
ถอดมือใช่ไหม
เออ
อ๋อเหี้ย
อาชีพที่ว่าไม่
ถอดมือก็เน่าสิ
พี่ดูอะไรพี่
อาชีพที่ปกติแต่ใส่มือแต่ถ้าอาชีพที่มันเป็น
พี่แหม
มันก็ใส่มือไปดิมันเลย
เสก ไม่ดีเนี่ยอันนี้ดีกว่า
ใส่มือใส่เสื้อได้ใช่ไหม
ได้ก็เป็นอาชีพนะมือเท้าเอา
เออ สบายแล้วกู
เอ๊ะ
มึงมาอยู่นี่อยู่ข้างหลังดิ อยู่ข้างหลังดิ
ไหนวะ
เสกกดเอว
เราเอาตามเอาแม่ง
เอายัง
เรียงแถวให้ดีก่อนสิ
ถอดสนับ ถอดสนับ ถอดคุม
ที่มาไว้เยี่ยมตกนี่หื
ใครแข็งกูวะแม่งโคตรเหี้ย มึ
มีใครบ้างเนี่ย
งเจอกูเล่นคืนแน่
ยี่เอกจะเล่นด้วยยี่เอกไม่อยู่ ยี่เอกไปไหนไม่รู้ช่างมัน ไปเท่ากับว่าเราตัดมาไม่คนเนี้ย
ใครอยากชนะว่ามา
มึงอย่า
โอเค
อย่าไอ้จัง
ทางไหนก็ได้
ไอออกตาก่อนมึงโดนตันละ
มีคนไปรอตรงจุดวับอยู่
พี่ไปถึงธนาคารเลยนะ ไปถึงหน้าเก่าแล้วเข้าธนาคารชนะเลยอะ ตลาดหิน
เฮ้ยได้ข่าวแล้วเพื่อน
ถึง วับ ด้าเก่า
มาดูไม่ไปเล่นนะ มาดูให้กำลังใจ
ใคร โผล่ ออกก่อน ขาขา ครับ
รู้พวกแข่งกันอยู่
กิวเสียโดน มีคนมาเพิ่ม เฮ้ยยืนข้างหลังตัด เออ
นี่ใครเนี่ย
นี่ไง
ไอ้บูมถอดชุด สนับ กู ให้หมด
เฮ้ยพี่เดี๋ยวออสมาแล้วพี่เดี๋ยวไม่ทันนะ
ใครยิงวะ
ยิงมาดิ แล้วใครอ่ะ
โอ้โหไม่ทันออนละรอบ
แล้วใครอ่ะ
On the way
On the way <laughs> ไอพี่เดี๋ยวไม่ทันออนแล้วเนี่ย
เรดด็อก
ถอดชุด ให้เหลือเท้า หมัด คุมด้วย
ไปแล้วครับไปแล้ว
อย่าเล่นดิอย่าเล่นดิ
เรดด็อกวินเนอร์ เยเค เลย
เอาพี่เบิร์ดในร้านอ่ะ กดเลย ธนูเว้ย ไอ้เจ้ากาดดาวลุงหรือเปล่า
ห้ามวับห้าม skill โอเค
ห้าม skill เลยเหรอพี่
skill
อ๋อ
นี่พอดีเลย
โอเค
เรดด็อก
ยืนหลังผมให้หมด
skill น้ำแข็งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สักอย่างมึงจะโกงว่าปรับแพ้นะมึงเสียเพชรปะล่ะ ยืนหลังผมให้หมด เลข3หาย ถึง ตัว ออกก่อนแพ้เปล่า
ไปก่อนแค่จะได้เปรียบเลยเทค
เออเดี๋ยว
แม่งโดนไอ้นี่
เฮ้ยเรารู้กันเรารู้กันอยู่
โดนช็อต
เอานะ
เอาเลยเอาเลย
เอานะ
มา
ไอ้ตุนเตรียมไปรอ checkpoint ไอ้ตุนอย่าเพิ่ง skill ดิ อุ้ยทีมันเล่นเหรอวะ
ไปเลยเอาละ เฮ้ยเข้าแถวสิ
เอาแถวสิเออ
ใครเนี่ย
เป็นคนเยอะวะ โอ้โหจัด
หาทางเข้าไม่เจอเนี่ย
นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ ไอ้ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าแซงกู
เอออย่าแตงเดียวคนหน้า
หาจุดก่อนนี่ก็ได้วะ
ข้างๆผม
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวกูเอง
ใครฟีดอมยังยืนหน้าเพื่อนเลยเนี่ยไอ้คนตีน
หายใช่ไหม
สามหายนะ
เฮียอย่า
เอา หยุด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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พอสามมันเริ่ม
สาวยังไม่หายเลย
สามมันเริ่มเลย
เออสามดีกว่า สามหายมันยากกว่า
บอกว่า เหี้ย แต่คนโหลดนะ สาวยังไม่หาย
อ่า
มันกลับมาอย่าง ไอ้เหี้ยเทียบเทียบค่า monster ให้กูหน่อย
โกงมาก
ไปถึงไหนกันน่ะ
กลับมา
มึงไปไหนกันวะน่ะ พี่บอกสามบอกแต่สามหายสามเริ่มเลยโอ้โหสามหายมันรอกันนานเลยคนต่างคนต่างรีบอ่ะ
เออ เครื่องมึงแรง ถึงพุ่งก่อนเลยเนี่ยถามขึ้นเลย
ทำไม
กลับมาก่อน
เด็กเข้าใจยังที่พี่บอกอ่ะ
ดู ทำไมหลอดมันมองเหมือนเป็นมังกรยังไงไม่รู้
เออ นะ
จุ๊เลยเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เอง
มึงจะเอาตัวไหนวิ่งอัดคลิป
โกงว่ะ
เฮ้ยเร็ว13 นาทีเอง
ครบยังเอานะ
เอาเลย เอายังไงพี่สามหายเหรอ
สามเริ่ม
โอ้ เริ่มเลย
อ๋อ3 6เริ่มเลย
แม่งแซงหน้ากูอ่ะลงไป
ไม่ได้แซงจอผมไม่ได้แซง
เอานะเอานะ ไอ้ตุ่นที่ไหนที่ไม่ตน ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อย่า
ลีลาว่ะ ลีลา
อย่างเหี้ย ดูดิ เออพี่ไม่ลงออนเลยเนี่ย
เตะตรงนี้เตะตรงนี้ นี่
สาม
อย่างนี้เอาเดี๋ยว
เหี้ย
โอ้ขี้โกงอ่ะ
ไอ้ตัวเป็นรอยเช็คไว้ใครวับก่อนใครวับก่อนบวกกูด้วย โอเค
เฮ้ยมาแรงเว้ยเอาเหี้ยหลงทาง
เอา
หลงทางกู
ไอ้ตัวไหนที่ไหนคิดว่าตัวอร่อยตามคิดด้วย
ก็ขี้โกงมันหลวงสามมาได้
หัวไหม
สัตว์
เฮีย น้ำครับผมเข้าผมแล้ว น้ำโอ้ย มาต่อตรงนี้แล้ว
กูสบายที่สุดมึงไม่ต้องคิด
เฮ้ยมันเสียงเลยเนี่ย
ตาม
ไปไง
ทางไหนก็ได้
สบายแล้ว
น้ำทิ้งเลย
ด้าเก่า
โอ้ยเฮียไปเอวมันว่ายน้ำช้างวะไอ้สัส
กูไปแล้ว คิดขอกู จะโดนเด็กกู
ไอ้ มาทำไมเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวเจอไอ้เหี้ยก็จะรู้เหี้ยเร่งชิบหายอ่ะ เหี้ยกูแทงได้เอาดิเหี้ยไวกันชิบหายเลย กูว่าไปลอยกว่า
อย่าเป็นผู้นำเว้ย
แต่จีมึงอะตลาดติดเหยื่อเยี่ยเพชรเยอะได้จัด
บ้าเว้ยไม่เว้ย
เดี๋ยวพวกมันปุ๊บมึงวับเลยนะให้ไอ้เคมันตัวเฮียเอวไอ้เคเลย
เฮ้ยตุนไปลากมอนได้กิน ไป
ใครจะไปซอยแล้วแต่กูว่าไปซอยซิวอ่ะ
เฮ้ยเตะเราสองคนแล้วเราสองคน
เอาแล้ว แล้ว
เอา
ไอ้ตุนวัด นี้เอาแล้ว on the way น้ำกิ้วเลย
ไปแล้วกู
on the way น้ำเลี้ยวเลย
ขอปล่อยปลาแล้วกูไม่มีซิเวอร์
ได้นะ
นี่สอยปลามันไปไกลกว่านี่หว่าไอ้เหี้ย ตายแล้วกู
โอ้ยแข็งไอ้สัส
ห้ามมาบนะสัตว์
มีคนไปต่อฝั่งนู้นด้วยไอ้เหี้ย
ไปไอ้เหี้ย
เรียกใครวะมาวะ
อย่าแข็งนี่เหี้ย เอาบักเอาเหี้ยบักเลย บักแข็งไอ้สัตว์
สมแล้วหน้า
มึงไม่พกยามา
หายแล้ว
พกยามากูบักนี่
ผมซื้อยากินยา10แดง10ขวดจะไม่หายแข็งเลย
นี่ไป
ไอ้โม่ มึงโกง
ทะลุซอย
โกงอะไรพี่โกงอะไร
ไอ้นั่นน่ะไอ้ อะไรวะ ถึงแล้วไอ้เหี้ยโง่
กูทะลุแล้วน้ำสามแล้วกู
อย่า
สัตว์
ว่าน้ำสาม
ไม่รู้อ่ะน้ำกู เหี้ยใครวะข้างหลังกู
เฮ้ยเสกร้องมั้งดิโอ้โหไปไกลเลย
ทุกคนเลยเอา
พี่
มา
เรา50เว้ย
ต้องมาแล้วจน
ไอ้ เสกเสียอะไรนะ
เดี๋ยวพี่จีว่าไง
เอ้ย
ไงว่าไงพี่จี
จระเข้
เฮ้ยเกือบตันเลยสัตว์โอ้ยเหี้ย
จระเข้ข้างหน้า
เกือบ
ไปเร็วๆ
เอ้ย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 
เฮ้ยพี่เบิร์ดเราตาม
แม่ ไป
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ข้อตกลงนะเว้ย พี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไปแทงให้แล้วไปพี่เบิร์ดไป
จังหวะ ไอ้ เอ้ย
ไอ้จอดมันไป
ไม่มันบักแข็งเลย
เอ้ย
เจอข้างหน้าเนี่ย
โบก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันบักแข็งเว้ย
ใครอยู่ใครถึงไหนละไอ้จีถึงไหนละ
อยู่ เบิร์ดไอ้เบิร์ดแม่ง อยู่ที่บ้าน
เอ้ยแม่งโดนบักแข็งเลยเนี่ย
ไอ้ตุนว่า ใครนำครับ
ไปแล้วกูไปแล้วกู
เหยียบโป๊กวิ่งใส่จะแตก
ไปแล้ว
กูรออยู่ปากทางเนี่ย
โอ้แม่งบักแข็งไอ้เหี้ย
ใครโผล่ไปชนะใช่ไหม
นำแล้วกูนำแล้วกูเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้ยอ่ะ
ไอ้ที่ต้น
มาแล้ว
เฮ้ยก่อนชัดๆแต่เมื่อกี้น่ะ
กูเข้าก่อนนี้อย่ามึงดึง
เฮ้ยกูเห็นจอเข้าก่อนไอ้เหี้ย
อย่ามึงโดนดึงอยู่
อะไรกูใส่ไป
30
มาก่อนไอ้เหี้ยมึงดูไฟมึงดูไฟเนี่ย
มาก่อนอย่า
บวก4ตัวได้ไง
แล้วไงวะมึงโดนเด้งไอ้สัสเว้นอยู่
กูเข้าก่อนไปเลยไอ้เหี้ย
รอบนี้ หมัดเทวะ ชนะ
อะไรวะ
รับไป
มันเสมอกันนะเข้า
30 ม่วง
อย่า
หัวอยู่
โอ้โหพี่จริงเข้าก่อนเมื่อกี้
ตันนี่เหี้ยตัวสุดท้าย
เหี้ยกูเข้าก่อนจะอีกอย่างเลย15 ม่วง
อย่ามึงทะลุมา
อยากโกง
ไม่เห็นใครเลย
กูเห็นมึงไอ้เหี้ยเข้าพร้อมกูเนี่ย
ชัวร์คิวเขาตัดสินไปแล้ว
เห็นตัดสินด้วยตาเปล่า
คุณนำมาตั้งแต่แรกแล้ว
ไอ้พี่คลิปอยู่
ดูคลิปอยู่ไอ้ตัวเอาเต็มคลิปลงไอ้ตัวเอาหมัดไปเอาหลอดไปที่ไก่นั่นก่อน
คลิปลง พี่
เฮ้ย
ลงเลยจะได้รู้ใครที่หนึ่ง
ว้าไปเลยว้าไปพันทูสองให้เลยตอนนี้ ผมเซียนมาแล้วเนี่ย